ณสถานที่ตรงนี้นะครับ ผมก็ได้มายืน ตรงจุดตรงนี้นะครับ ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ ก็เป็นลานพญานาคนะครับ อีกสถานที่หนึ่งนะครับ เป็นลานพญานาคนะครับ ตอนที่คราวนั้นที่ผมมานะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะฮะยังทำไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้นะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แต่ยังไม่100%นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ที่จะเป็นข้างหน้าเนี่ยครับ ก็จะเป็น พญานาคนะฮะ สององค์นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้จะเป็นทำบ่อนะครับ เป็นบ่อน้ำเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ อนาคตนะฮะแต่รับรองนะครับณจุดตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับนะอยากให้นะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับแฟนเพจก็ดีนะครับติดตามฝากติดตามช่องนะครับ ตี๋เมืองปทุมนะครับ หรือตี๋ตีข่าวไว้ด้วยนะครับนะฮะเราอยากจะมา โปรโมทครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ สถานที่ข้างในครับ